สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะพาหลานพีทกับหลานพิมพ์นะคะอ่าตอนนี้นั่งอยู่ข้างหลัง หลานพีทได้สองขวบ คุณพีทจะไปฉีดยา นะคะเอ่อเราก็ต้องไปที่คลินิกที่สองพี่น้องนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะผู้โดยสารสองคนนะคะ ยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะ จะไปพบกับประสบการณ์อะไรนะคะ ก็ยังเล่นสบายนะคะ ยังเล่นสบาย ดูนะคะ ดูคุณพีทคุณพีทก็ทานข้าวโพดคุณพิมพ์ก็เอาหนังสือมาเคาะนะคะ เป็นกอง
วันนี้เราก็อยู่ช่องพิมแอนพีทแอนแกล้ง ตอนนี้นะคะพี่พิมก็กำลังอ่านหนังสือนะคะ พี่ก็กำลังกินข้าวโพดนะคะที่เนี่ยที่มีหมาด้วยนะจะจุดให้ดู สิ สิ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในรถนะคะวันนี้นะคะพี่พิมจะ จะเรื่องมีจะเรื่องมีเรื่องดีมาให้ฟังค่ะก็คือน้องวันนี้ค่ะพี่พิมนะคะจะพาน้องพีชนะคะไปฉีดยาค่ะ ดูสิว่าน้องพีชเนี่ยถ้าถึงนั้นน้องพีชจะร้องไห้หรือเปล่าและน้องพีชจะจำได้ไหมคะ และตอนที่ให้น้องพีชไปฉีดยานะคะพี่พิมอ่ะจะไปซื้อของที่ ที่เราจะกินกันนะคะก็คือเราใส่ชุดสีเหลืองเราก็ต้องไปซื้อเราก็ต้องไปซื้อของที่มันสีเหลืองค่ะ ถ้าน้องพีชซื้อสีดำเสื้อสีดำน้องพีชก็ต้องไปหา อาหารสีดำนะคะพี่ต้องต้องหา ต้องหาอาหารสีเหลืองนะคะ ส่วนคุณยายสีม่วงกับสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง
ไปเร็ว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 คุณหมอมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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  มาเร็ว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 ใส่แมสก่อน อ่ะแม่ลงแล้วนะถ้าไม่ใส่แมสอ่ะ
พาพีทไปหาหมอ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่าค่ะ
ทางนี้ทางนี้ไปไหน
ว้าว ว่าหน้าโรงพยาบาลก็จะมีบ้านอะไรพวกนี้ค่ะให้เด็กเล่นแต่พี่พิมพ์นะคะจะเข้าไปในบ้านให้ดูนะคะ ดูซิว่ามันจะมีตัวอะไรบ้าง นะคะคุณแม่
อ่ะได้กี่กิโล พิมพ์พิมพ์ทำ
ไม่หลับ
น้องพิมพ์ทำร่วงหมดเลย ค่อยๆวาง
แล้วคืออะไร แล้วไปไปไม่ได้ค่ะ ข้างในก็จะมี ปากด้วยค่ะ คอยเปิดนะค่ะ เปิดเข้ามาค่ะ
มาเร็วๆพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปยังไม่รู้ตัวค่ะ เมื่อกี้พิมพ์ทำอะไรคะ
ฉีดยาค่ะ
ฉีดยาพิมพ์รู้ตัวไหมว่าพิมพ์จะถูกฉีดยา
มันเหมือนเหมือนแบบมันเหมือนว่าเราบินอยู่ในโลกอวกาศค่ะ
เหรอบินอยู่ในโลกอวกาศอยู่ๆเขาก็จับเราขึ้นไปบนอะไร บนเตียง
อวกาศ
บนเตียงกันเสร็จแล้วเป็นไง
เหมือนอวกาศ
ฉีดยางงอยู่งงอยู่ใช่ไหมคะเออวันนี้คุณแม่พาน้องพิมพ์มาฉีดยากับน้องพีท
แต่ตอนนี้น้องพีกำลังฉีดยาสองเข็มค่ะ
ได้ยินเสียงน้องนะ หลังจากฉีดยาแล้วก็มีเสียงร้องไห้นิดหน่อยวันนี้ฉีดไข้หวัดใหญ่ นะคะเออ คุณพิมพ์ก็เข็มหนึ่ง คุณหมอ คุณพิมพ์ยังตกใจร้องกรี๊ดเดียวเก่งมากอ่ะทีนี้ก็เล่นได้ เอ๊ะใครอยู่ในบ้าน นะก๊อกก๊อกก๊อก
มาเพียงเองค่ะ
ก๊อกก๊อกเปิดหน่อยค่ะบ้านนี้มีคนอยู่ไหมคะ
นี่ค่ะ
เราคือหมาป่า
สอง ไป
เราจะถามเจ้าว่า เจ้าจะเปิดประตูให้ข้าไหม
ไม่เปิดไม่เปิด
ไม่งั้นข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้กระจุย
ข้าทำด้วยอิฐ ข้าข้าทำด้วยอิฐข้าไม่เปิดประตูที่เจ้าหรอก
อืมบ้านเจ้าทำด้วยอิฐเหรอ เออแข็งแรงมากเลยนะถามเจ้าบ้านหลังนี้เจ้าอยู่กี่คน
สองคน
เจ้าอยู่กับใครบ้างล่ะ
และอยู่กับน้องข้าแม่ข้าไปธุระพ่อข้าก็ไปก็ไปทำงานแล้วข้าอยู่กับน้องข้าเอง
เออเจ้าเลี้ยงน้องได้เหรอ
ได้สิ
เรากลับบ้านกันเถอะได้เวลาแล้ว คุณพิมพ์กับคุณพีทไป หมาป่ากลับไปแล้วมาเลย อันนี้ไม่ใช่ของเราเอาไปคืนนะคะเปิดไปวางไว้ในบ้าน เก็บ เก็บค่อยๆวางลูก เก่งมากเก่งมาก เก่งมากปิดบ้านค่อยๆอ่ะไปไปเร็วไป
ยายสมมติว่าคุณยายเป็นหมาป่าแล้วคุณยายก็เอาวิตามินซีให้หนูขวดหนึ่ง
อ่ะปะวิตามินซีให้น้องด้วยวิตามินซีให้น้องอันนึง
ที่อันนี้ก็คือยาพิษ อาพีปากปากให้ยาพิษลงมา
อืม
เออเออ อันนี้อันนี้อันนี้ ยาพิษเหรอค่ะป้า แน่ใจนะว่ามันไม่ใช่ยาพิษอะ
ไม่ใช่หรอก คุณหมอให้ พีทพีทฉีดยาอะไรบ้าง
เยอะ
พีชฉีดไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่
แล้วอะไรอีกลูก
กับไข้สมองอักเสบ
ไข้สมองอักเสบ
เบ้เบ้
วิตามินซี วิตามินซี เจ็บไหม คุณหมอฉีดยาเจ็บไหม เจ็บเหรอ เจ็บมากแค่ไหน ฉีดตรงไหนบอกยายสิ
ของของหนูใช่ไหมมันฉีดไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่ของหนูใช่ไหม ไม่เหมือน
ถ้าหนูร้องหมอหมอเขาจะฉีดลึก ถ้าไม่ร้องเขาจะฉีดแล้ว
หนูฉีดแค่ไหน หนูเจ็บป่ะ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
เขาฉีดตรงไหนนะตรงก้นตรงแขนตรงขา
ตรงก้น
ตรงก้นเหรอเขาจับหนูทำไง
แต่หนูนอนหลับ
นอนเลยเหรอลอยไปเลย ค่ะค่ะค่ะ